สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีเมษประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนตุลาคมนะ มีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาสถิตอยู่นะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่มีพละกำลังอย่างมากสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะ อาจจะมีเรื่องของแรงดึงดูดหรือแรงโน้มน้าว ในเรื่องของการงานหรือธุรกิจได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่สามารถควบคุมสถานการณ์นะคะ หรือใช้ประโยชน์นะคะ กับเรื่องของความต้องการนะคะ หรือสามารถปรับแก้นะในเรื่องของปัญหาทำให้เกิดผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะ ได้อย่างดีด้วยนะคะไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดราศีเมษปรากฏไพ่พระเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะ ไพ่พระนี้เป็นไพ่ที่มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ แล้วก็เป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ความดีงามนะคะ ไพ่กุศล นะ แล้วก็อาจจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหรือการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ จะมีเรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามาหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวดี ทั้งงานการเรียน การบุญการกุศลต่างๆนะคะ ก็จะเข้ามาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ดี น่าที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีมากๆ จะมีผู้ใหญ่นะ ผู้หญิงนี่แหละเข้ามาผลักดันทำให้เกิดนะคะ ความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานแล้วก็เติบโตนะคะ มากยิ่งขึ้น และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ตำแหน่งนี้ดีมากๆ อาจจะมีข่าวทางไกลนะ หรือมีคนมาเยือนนะคะ ซึ่งจะนำข่าวดีมาให้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของอ่าลูกค้านะคะ ทางไกลมาใช้บริการด้วยนะ ซึ่งทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็ยังส่งผลดีในตำแหน่งของร้านนะ ส่วนบ้านนี่คือบ้านที่มีความสุข บ้านที่มีความราบรื่น คนที่อยู่ณบ้านหลังนี้เป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโต รวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะ จะเข้ามานะคะ ในตำแหน่งนะของญาติพี่น้องดีมากๆ ญาติพี่น้องจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน หรือนำข่าวดีมาให้ หรืออาจจะมีเรื่องของธุรกิจหรือโครงการใหญ่ๆนะ เข้ามาทำให้นะคะ เกิดความก้าวหน้า ถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยจะหนักหรือมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะ แต่ถือว่าส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารเก่งมากๆเข้ามาช่วยเหลืองานนะ บริวารที่ขยันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของสติปัญญาเก่งมากเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะคะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังคือต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่อง โดยเฉพาะบริวารใหม่ๆที่เข้ามาเรื่องสัญญาเรื่องของเอกสารต่างๆนี้อาจจะต้องคุยให้ชัดเจน ในตำแหน่งของลูกหรือหลานถือว่าส่งผลดีนะคะ จะมีข่าวดีทั้งเรื่องของการงานและก็เรื่องของการเรียนนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าดี เพื่อนจะเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นคุณสุภาพสตรีนี่แหละ จะเข้ามาให้การนะคะ สนับสนุนการเป็นอย่างดี ตำแหน่งการช่วยเหลือก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะ ถือว่านะคะมีอิทธิพลของไพ่กัลยาณมิตรเกิดขึ้นนะ ก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้ทุกเรื่อง คนที่เกิดราศีเมษนะคะ เดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกนะที่อยากจะลงทุนนะ หรือมีความคิดที่อยากจะใช้จ่าย หรือในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะทำนะคะ ทำให้เกิดประโยชน์เกิดกำไรนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อหรือการขายนะ หรือว่าในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ ก็มีความคิดที่จะทำด้วย ถือว่าเป็นเดือนที่มีเรื่องของความกระตือรือร้น มีความทะเยอทะยาน บางคนก็มีความคิดที่อยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อรถนะคะ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะใช้จ่ายเงินอะทำให้ตัวเองนี่เกิดในเรื่องของโอกาสต่างๆ อันนี้มองว่าเป็นความรู้สึกที่นะคะ ยังส่งผลในด้านดี แต่อิทธิพลของไพ่ปีศาจนี่คือเรื่องของกิเลสนะความรู้สึกมันก็ยังมีกิเลส คืออยากรวยแหละ อยากมีตังค์ อยากซื้อนั่น อยากซื้อนี่ อยากจะลงทุน แต่ถือว่านะคะ ยังเป็นไพ่ที่ยังเกิดโอกาสในเรื่องของการเงินหรือการทำธุรกิจอยู่นะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็บอกว่าในเรื่องของโอกาสต่างๆ เดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาต่างๆ ยังแก้ไขไปได้ แล้วการทำงานรูปแบบใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ก็ยังส่งผลในด้านดี การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะ ในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะถ้าดูอิทธิพลของไพ่การทำงานนี่ปรากฏไพ่การเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้นงานเข้ามาด้วยนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของสัญญาบางอย่างนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานนี่ส่งผลในด้านดี คนที่เกิดราศีเมษนี่ต้องมองว่าการทำงานเคลื่อนไหวไปสู่ในทิศทางนะคะที่เติบโตมากยิ่งขึ้น อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นบ้างแหละ เพราะยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะที่เป็นอุปสรรคเข้ามานะคะ แต่ไพ่ที่เป็นอุปสรรคกลับทำให้เกิดประโยชน์นะ หมายความว่าอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยทำให้คนที่เกิดราศีเมษเนี่ยได้ไปต่อ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตนะคะ มากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่จะเติบโตแต่ในเรื่องของ งานอย่างเดียว จะเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปนะคะ หรือมีคนรู้จักมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจการงานนี้ยังส่งผลในด้านดีมากๆ แต่สิ่งที่จะเตือนก็คือเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความใจร้อน เรื่องของทิฐิ เรื่องของอีโก้ อันนี้ให้ไปลดลง แล้วก็นะคะ ให้ใช้หลักประนีประนอมในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจเท่านั้นนะ จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหาความขัดแย้งกับลูกน้องหรือบริวารเนี่ย อันนี้ต้องไประมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นความรู้สึกที่เราอยากทำงานคนเดียวนะ หรือว่าลูกน้องที่เข้ามาใหม่ยังไม่ตอบโจทย์มันอาจจะมีบ้างแหละนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของปัญหาส่วนนี้อันนี้ให้ไปปรับแต่มองไพ่โดยรวมแล้วงานดีนะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่เราแก้ไขไปได้แล้วทำให้เราโตมากขึ้น หรือก้าวหน้ามากขึ้นในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ถือว่ารายได้ดี นะอาจจะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะที่ค่อนข้างเข้ามาหมุนเวียน การเงินมาจากการทำงาน หรืออาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของรายได้นะคะ หรือการลงทุนที่ยังเกิดกำไรสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะ นี่ถือว่ารายได้การเงินดีนะคะ แต่สิ่งที่จะเตือนก็คือนะคะ เรื่องของนะคะค่าใช้จ่ายบางส่วน ซึ่งอาจจะมีบ้างก็คือตำแหน่งของบริวารหรือลูกน้องอ่ะ มันอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารบางอย่างบ้างแต่ถือว่าไม่น่าที่จะเป็นปัญหาค่าใช้จ่ายมากนะคะ แล้วก็เรื่องของความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์ หรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายบางส่วน แต่การเงินที่เราใช้ออกไปอ่ะ มันทำให้ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวอ่ะ ด้านธุรกิจน่ะ มัน มันสภาพคล่องมากขึ้นไงนะ หรือว่ามันเป็นเหตุที่จำเป็นจะต้องจ่าย เพื่อที่จะทำให้เกิดการหมุนเวียน หรือเกิดการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินยังดีนะ แต่ยังมีค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะต้องใช้จ่ายไปบ้าง เพื่อความก้าวหน้าหรือความเติบโตนะ คือบางคนมีความคิดที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศน่ะ ก็ต้องมีเรื่องของการเดินเรื่องไงการขอวีซ่าต่างๆ มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ ก็เลยมองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ แล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่จะมีโชคลาภนะ มีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะ หรือมีโอกาสที่จะ มีรายได้การเงินที่มาจากการเสี่ยงดวงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะพบรักต่างวัย แล้วก็พบรักนะกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือว่าจะมีผู้ใหญ่นะคะ ชักนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาให้ คนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะ เริ่มต้นกันด้วยการเป็นเพื่อนไปก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความรักไปเรื่อยๆ ต้องตรวจสอบด้วยนะคะ ว่าคนที่เข้ามามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยัง ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แย่อะไร แต่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นเราอาจจะต้องตรวจสอบหรือต้องระวังนิดนึงนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ดี เป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน เป็นคู่ที่ช่วยเหลือกันในเรื่องของการทำงาน หรือว่าผลักดันในเรื่องของธุรกิจร่วมกันอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างโดยเฉพาะปัญหาความระแวงสงสัยนะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องของมือที่สาม อันนี้ก็ต้องไปปรับกันด้วย หรือต้องไปรอบคอบบางทีนะคะ ในเรื่องของมือที่สามนี่อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ มีความระแวงเพื่อนของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะ อาจจะทำให้รู้สึกว่าทำไมอยู่ใกล้ชิดกันมากจนเกินไปนะ แล้วอาจจะมีปัญหาความลึกซึ้งอะไรนะ ที่เกินเลยหรือเปล่านะ ก็ต้องไปคุยกันอ่ะ ต้องไปปรับกันนะคะ ทำให้เกิดความเข้าใจนะ ไม่งั้นมันก็จะมีเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ค่อยดี แต่ถือว่าเป็นความรักที่เป็นคู่กัน เป็นความสัมพันธ์นะคะ ที่ส่งผลนะคะ ในด้านดี ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็ยังกลับมาปรับกันได้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ มองว่าเดือนนี้สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะ ยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่รุนแรง แต่ก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกแหละ หรือการอักเสบตามข้อต่างๆนะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะ เป็นโรคเกาต์บางคนนี้ มีปัญหาด้านช่องปากนะคะ การร้อนในต่างๆแหละ แล้วก็นะคะปัญหาด้านสายตา รวมถึงนะคะปัญหาสุขภาพของลูกหลานหรือบริวารด้วย เป็นปัญหาเล็กน้อยนะ ไม่น่าจะเป็นปัญหาหนักอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าในเรื่องของการทำงานนี่ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยจะได้รับโอกาสหรือได้รับการเริ่มต้นหรือมีข่าวดีนะคะ ส่วนคนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีจะได้บริวารเก่งๆ เข้ามาช่วยเหลืองานนะทำให้ธุรกิจเกิดการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็เกิดความสำเร็จหรือเกิดความคล่องตัวมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่ายังเตือนอยู่ การเงินเดือนนี้ยังต้องระมัดระวังโดยเฉพาะปัญหาด้านสัญญาเรื่องเอกสารบางอย่างนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ห้ามไปค้ำประกันให้ใครนะ ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันเลย อันนี้ยังเตือนอยู่สรุปว่ายังมีไพ่ดาบก็คือต้องระมัดระวังนั่นแหละนะหรือตรวจสอบเอกสารด้านการเงินให้ดี หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกัน ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่มีโอกาสจะพัฒนานะคะ หรือว่าอาจจะเจอคนที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อนแหละเข้ามาพัฒนากันนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามจะกลับมาปรับกันได้หรือยังช่วยเหลือกันอยู่ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็อาจจะเตือนเรื่องของการปวดกระดูกนะคะ ปวดกล้ามเนื้อ อาการปวดคอปวดศีรษะบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันไหม ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะ ร้อนเนื้อร้อนใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่ยังต้องลงไปแก้ไข แต่การทำงานนี่จะยังสามารถแก้ไขได้ แต่คนที่เกิดราศีเมษเองต้องลงไปพูดคุย หรือเจรจาในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยตัวเองนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรือผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยต้องเจรจาให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าไพ่แสงสุขเตือนนะ ให้รอบคอบในเรื่องของการเงินอาจจะถูกกีดกันด้านการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายหรือถูกควบคุมด้านการเงิน หรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่าย แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงิน หรือคนที่เกิดราศีเมษเอง ถ้ามีความคิดที่จะไปยืมเงินใครอาจจะถูกกีดกันนะ ไม่ให้ยืมหรือได้เงินไม่ครบตามจำนวนบ้าง ไพ่แสงสุขก็ค่อนข้างที่จะเตือนเรื่องของการเงิน หรือคนที่เกิดราศีเมษเองอ่ะอาจจะมีผู้ใหญ่หรือคุณแม่เข้ามาควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขก็บอกคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ เป็นความสัมพันธ์รักไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าอ่ะอาจจะกลับเข้ามานะคะแต่ก็เป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลานะยังเป็นความสัมพันธ์ที่คนโสดสามารถเลือกได้ แต่ยังไม่ใช่ความรักที่หวานอะไรนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันนะอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน อันนี้ให้ไปปรับความเข้าใจหรือเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ด้วย อย่าพยายามกดดันหรือควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป ไม่งั้นมันจะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันได้ง่ายๆ สุขภาพร่างกายไพ่แสงสุขเตือนเรื่องอุบัติเหตุในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะ รวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกหรือการอักเสบตามข้อต่างๆนะคะ หัวเข่าอย่างเงี้ย มีอาการปวดคอปวดหลังนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการอักเสบภายในด้วยนะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวัง แต่จะเน้นในเรื่องของการขับขี่รถนั่นแหละ อันนี้อย่าประมาทเด็ดขาด เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ถือว่าส่งผลในด้านดีนะ ทั้งเรื่องของการงานการเรียน จะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าทุกเรื่อง ผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนหรือนำโชคมาให้ ส่วนในเรื่องของการเงินที่รายได้ดีมีสภาพคล่อง เป็นเดือนที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกฉลากนะคะ หรือว่าในเรื่องของการถูกลอตเตอรี่ หรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่นำในเรื่องของทรัพย์นะ การเงินมาให้หรือนำทรัพย์สินมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงบางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เข้ามาบูชาด้วยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล แล้วสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดึงดูดในเรื่องของโชคการเงินเข้ามาให้นะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีมากๆ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หามาให้แหละ หรือพบรักนะคะ ที่เข้ามานะช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์กัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่รักที่ดีนะคะ เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะ เดือนนี้ก็หาเวลาไปทำบุญ หรือสร้างกุศลให้มากๆหน่อยนะคะ ก็เริ่มทำในบ้านก่อน คุณพ่อคุณแม่จะทำให้ดวงชะตานี่ดีมากๆ นี่ถือว่าวันอาทิตย์เนี่ยทำบุญกับคนอื่นได้ขึ้นเลยนะ แล้วก็มีดวงผู้ใหญ่นะคะ เข้ามานะ ผลักดันนะ ทำให้เติบโต คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี่ดวงดีเหมือนกันนะ อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะ มีโอกาสเติบโตเรื่องของการทำงาน มีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงคนวันจันทร์เนี่ยมีความคิดที่จะเดินทางนะคะ ไปต่างประเทศ อิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาแล้วนะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดี แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวทางไกลด้วย หรือมีผู้ใหญ่มาเยือนนะคะ อ่าบางคนนี่มีเรื่องของการยกย้าย แต่ยกย้ายในทางที่ดีมากขึ้นน่ะ อันนี้ถือว่าเติบโตมากๆ การเงินนี้รายได้ดีมีสภาพคล่องนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ถือว่าคนโสดมักพบรักทางไกล หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะ ได้คู่อุปถัมภ์เพียงแต่นะอาจจะมีปัญหาเรื่องของระยะทางนะ แต่ว่าเดือนนี้เห็นไพ่การเดินทางปรากฏขึ้น อาจจะมีเรื่องของการเดินทางมาหากันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลในด้านดีนะ การทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเกิดความก้าวหน้าด้วย แต่เดือนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเดือนที่ก้าวหน้าแบบหวือหวาอะไร แต่เป็นธุรกิจที่ไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าคนที่เกิดวันอังคารนี้พอใจแค่นี้นะคะ ถือว่าผลงานนี้ก็ถือว่าสบายแล้วนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาบ้างนะคะ หรือมีข่าวทางไกลเข้ามาด้วย แต่ก็ถือว่าการปรับเปลี่ยนทุกอย่างนี้ถือว่ายังเกิดโอกาสที่ดีมากๆ การเงินนี้รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่ความสัมพันธ์รักยังต้องใช้เวลานะ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ เป็นความรักนะคะ ที่ยังส่งผลในด้านดี แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของมือที่สาม หรือต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ โดยเฉพาะคู่ไหนคู่ครองคนรักต้องเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นเนี่ยนะ อันนี้ต้องใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ และคนที่เกิดวันอังคารถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวหรือน้ำทุกรูปแบบ อันนี้มองว่าจะมีความก้าวหน้านะ หรือเป็นธุรกิจที่ยังทำให้เกิดโอกาสนะคะ ในเรื่องของการต่อยอดการลงทุนไปด้วยนะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะ การงานเติบโตมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือได้รับโอกาสนะคะ ทำให้นะคะประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลย คุณสุภาพสตรีเด่นนะ หรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ อาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่าความคาดหวังด้านการเงินน่ะจะประสบความสำเร็จหรือเป็นจริง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยในเรื่องของความรักนะ เป็นความสัมพันธ์นะคะที่ยังเกิดโอกาสแต่นะต้องระมัดระวังเรื่องของการคบซ้อนหรือเรื่องของมือที่สามนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เหมือนกันนะต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่สามนะที่จะเข้ามาแทรกกลางเรื่องของความรักด้วยนะคะ แต่บางคู่ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน อาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับมีการจดทะเบียนสมรส มีเรื่องของการจัดครบรอบการแต่งงานหรืองานวิวาห์หรืออาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกันด้วย นี่ถือว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ยังส่งผลดีอยู่นะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดี ธุรกิจการงานต้องเน้นในเรื่องของการบริการเป็นหลักนะ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาติดตามนะคะ หรือเข้ามานะคะทำให้ธุรกิจการงานเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ในทิศทางที่ดีมากขึ้น เพื่อนจะนำข่าวดีมาให้นะคะ แล้วก็เรื่องของการทำงานอาจจะก้าวหน้าโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่ถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ถือว่ารายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ยังสามารถควบคุมหรือบริหารในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยในเรื่องของความรักนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแหละ แต่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เกิดความราบรื่นนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วย ถือว่านะคะยังเกิดความก้าวหน้าหรือเกิดประโยชน์ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยทำงานเบื้องหลัง หรือว่าบางคนทำธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะคะ หรือธุรกิจขายตรง ธุรกิจที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือธุรกิจให้เช่านะ อันนี้ถือว่ายังเกิดประโยชน์มากๆ แล้วบางคนที่ทำธุรกิจด้านการเงินด้วยนะ สินเชื่อต่างๆนะ หรือไฟแนนซ์แบบนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของธุรกิจแบบออกเทาๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็มองว่ามันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องแหละนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนหรือการงานที่เข้ามานี่ทำให้เกิดประโยชน์นะ หรือยังทำให้มีช่องทางเรื่องของการลงทุนและทำให้เกิดกำไรอยู่นะคะ แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือต้องตรวจสอบอะในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานด้วยนะ แต่ถือว่าเดือนนี้ก็ยังทำให้เกิดโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะ ถือว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยเกิดกำไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของธุรกิจหรือผลประโยชน์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความสัมพันธ์รักต้องปรับกัน อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นหรือคู่ครองนะคะ อาจจะมีเสน่ห์นะ หรือเจ้าชู้ได้นะคะ แต่ก็ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานหรือธุรกิจแหละ แต่ความรักนี่ต้องไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้ถือว่าส่งผลดีเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับนะคะ ในวันของตัวเองนะ แต่ถือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกลับทำให้เกิดโอกาสนะ หรือทำให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น การตัดสินใจนะคะที่มีความมุ่งมั่นน่ะกลับทำให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือตัดสินใจได้ถูกที่ถูกทางแหละเดือนนี้นะคะ ทำให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่มองว่ารายได้การเงินนี่ยังเข้ามานะคะ หรือว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้เกิดโอกาสด้านการเงินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่อาจจะพบรักที่เป็นอุปสรรคบ้าง แต่ถือว่ายังสามารถพัฒนาไปได้ บางคนนี่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่เลย แต่มีปัญหาเรื่องระยะทางนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ยังเป็นความรักที่ต้องปรับกันนะ แต่ถือว่ายังปรับกันได้นะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังรักกันนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันแหละ คู่ครองความรักอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะต้องหาเวลาไปใกล้ชิดกันบ้างนะ จะทำให้เรื่องของความรักดีมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ตัดสินใจครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ก็คือบางคนตัดสินใจที่จะเดินทางไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ เริ่มที่จะมีความกล้าแล้วนะ ที่จะทำทุกอย่างนะ ให้ตัวเองเนี่ยนะคะ เกิดความสำเร็จนะคะ แล้วก็เกิดความก้าวหน้ามากขึ้นในอนาคตด้วย นี่ถือว่าส่งผลดีนะคะแต่สิ่งที่จะเตือนคนวันเสาร์ก็คือเรื่องของทิฐิเรื่องของอีโก้นี่แหละ อันนี้ให้ไประวัง อย่ามีทิฐินะ หรืออย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ ไม่งั้นจะทำให้สูญเสียโอกาสไปได้ นี่ให้ไปปรับต้องไปประนีประนอมนะ จะทำให้เรานะคะ เติบโตมากยิ่งขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีเมษเดือนนี้ยังไงก็ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายใบสุดท้ายอ่ะห้าดาบมันก็เป็นเรื่องของปัญหาแหละ เรื่องของการถูกขัดแข้งขัดขาบ้าง แต่ถือว่าเดือนนี้คนที่เกิดราศีเมษนี่มีอำนาจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของโอกาสนะ สูงมากๆเลย นี่อิทธิพลของไพ่พระนี่คือไพ่ที่ดีอยู่แล้วนะ ไพ่จักรพรรดินี่คือความเติบโตนะ อำนาจบารมี ไพ่ปีศาจนะคะ ก็คือเรื่องของการโน้มน้าวจิตใจคน เรื่องของการพลิกแพลง เล่ห์เหลี่ยมเห็นไหมคะ สามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ได้นะ แต่ว่าเป็นคนดีนะ พอไพ่พระเข้ามาทำงาน อยู่ได้ทั้งสถานการณ์ที่ ที่แย่กับอยู่ในสถานการณ์ที่ดีได้ แล้วเอามาประยุกต์รวมกันนะคะ ให้เกิดประโยชน์ อันนี้ถือว่าเก่ง ไพ่เดอะซัน เห็นไหม ความสำเร็จชื่อเสียง ไพ่คู่รักได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะ แล้วยังมีไพ่กัลยาณมิตรด้วยนะ ถือว่าเดือนนี้เนี่ยต้องเติบโตนะ ถ้าคนที่เกิดราศีเมษไม่เติบโตนี่นะ ก็ ต้องวางแผนให้ดีละนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าดีมากๆทุกเรื่องเลยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ดีทุกวันเลยนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ